ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนะครับ ก็ถ้าหากใครที่มองหาร้านเติมเกมเซนเซย่าราคาถูกกว่าเติมเองนะครับ ผมก็มีร้านเติมเกมดีๆ มาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ก็นี่เลย PowerPay นะครับ สะดวกรวดเร็วปลอดภัยไร้ refund นะครับ ทางร้านจะกดเองกับมือ 100%นั่นเองนะครับ ก็ทางร้านรับเติมเกมเนี่ยทุกแพ็คเลยนะครับ ก็สามารถแคปรูปภาพสอบถามได้เลยนะครับ ว่าอยากจะเติมแพ็คไหนนะครับอ่ะหรือว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยสงสัยอะไรอยู่นะครับ ก็สามารถโทรสอบถามได้เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งตัวของทางร้านเนี่ยจะใช้เป็นตัวของ ID แล้วก็ Password ในการเติมนั่นเอง ก็ถ้าหากใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถกดไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ ก็ฝากร้านเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับ สวัสดีครับวันนี้เราก็ได้มาเจอกับเกมตัวของถังซานนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาทำการสอนในการจัดทีมตีบอสตัวของตู้นะครับเสี่ยวอู่ร่างอชูรานะครับ ก็จะเป็นตัวของ EP ที่2นะครับจะเป็นตัวของทีมคู่นั่นเองนะครับ ต้องบอกว่าตัวของทีมที่ผมเอามาตีเนี่ยนะครับ คือมันยืนได้ไม่ครบ 10 ทีมนะครับอ่ะนี่นะครับ เดี๋ยวพาไปดูก่อนนะครับ ก็จะเป็นตัวของทีมที่2นะครับที่ยืนได้ไม่ครบนะครับแต่ว่ายืนได้นานที่สุดเนี่ยประมาณ 10 turn นะครับถ้าใครที่แบบดวงดีนะซึ่งตัวของอาวุธลับที่ผมได้ทำการเลือกใช้เนี่ยผมก็เลือกใช้เป็นตัวของเข็มดอกสาลี่นะครับแล้วก็เป็นตัวของเจ้าแม่กวนอิมนะครับพันหนึ่งราตรีนะครับแล้วก็เป็นตัวของเทพเฉินนั่นเองนะครับอันนี้คือจะเป็นตัวของทีม2นะครับแล้วก็ core ที่ผมเลือกใช้เนี่ยผมก็เลือกใช้เป็นตัวของเซียนต้าหลิวนั่นเองนะครับเพราะว่าตัวของทีม2เนี่ยเรายืนได้ลำบากมากนะครับแล้วก็เป็นตัวของ เพิ่มเอฟเฟกต์ heal นะครับแรงขึ้นนะครับ 25% นะครับแล้วก็บวกเลือดให้นะครับประมาณนี้นะครับก็ถือว่ายืนได้นานที่สุดแล้วแหละนะครับที่ผมลอง test มานะครับไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่ามีทีมที่ยืนได้ครบ 10 turn หรือเปล่านะครับถ้าของเราไม่ถึงนะครับอันนี้คือต้องบอกก่อนนะครับว่า ของอาจจะไม่ถึงนะครับมันก็เลยยืนได้แบบไม่ครบ 10 turn นั่นเองนะแต่ว่าบางทีเนี่ยเราก็ยืนได้สูงสุดเนี่ยประมาณ 10 turn นะครับแต่ว่าตัวละครเราเนี่ยอยู่ไม่ครบนั่นเองนะครับผมประมาณนั้นนะครับแล้วก็ตัวของทีมแรกนะครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับก็เหมือนกับตัวของ EP แรกเลยนะครับทีมที่ผมเลือกใช้เนี่ยนะครับก็ยืนได้ครบ 10 turn นั่นเองนะครับก็จะเป็นตัวของถังเกี้ยหัวนะครับโพเซซีนะครับไออินนะครับปูกระบีนะครับแล้วก็เป็นเสี่ยวอู่ร่างอาชูราเนาะนะครับแล้วก็เป็นตัวของโฮปีนะครับอาวุธลับก็ใช้เหมือนเดิมเลยนะครับเป็นตัวของขนนกยุงนะครับแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นตัวของสีม่วงนะครับแล้วก็เป็นดอกบัวนะครับประมาณนี้นะครับผมต่อมานะครับก็เป็นตัวของคอนบ้างนะครับคอเนี่ยผมก็ใช้เป็นตัวของปูกระบี่เลยนะครับอ่ะวงแหวนนะครับก็ใช้เหมือนเดิมนะครับไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไรไปเลยนะครับก็เป็นตัวของวงแหวนสายเสือก็สายเสือไปเลยนะครับมีแค่ support นะครับที่ปรับเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับก็จะเป็นตัวของวงแหวนงูใช่ไหมนะครับประมาณนั้นนะครับเหมือนเดิมนะครับไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไรไปเลยนะครับกระดูกก็เซตเดิมนะครับตามมีตามเกิดนะครับผม ต่อมานะครับก็จะเป็นตัวของการ์ดกันบ้างนะครับ ซึ่งตัวของการ์ดเนี่ยก็ตามมีตามเกิดนะครับ แล้วแต่ดวงของคนเลยนะ ต่อมาก็จะเป็นตัวของลิงก์กันบ้างนะครับ ซึ่งตัวของลิงก์เนี่ยก็ผมได้แค่ 2 ดาวนะครับ ก็ยัดแค่ช่องเดียวนะครับ ประมาณนี้นะครับผมมีแค่นี้เลยนะครับก็ตัวของทีม 2 ที่ผมเลือกใช้จะเป็นตัวของนิ่งหลงนะครับ เป็นติ๊ปิตงนะครับทั้งเฉินนะครับ แล้วก็เป็นเย่งหลิงนะครับ แล้วก็เป็นตัวของเสืออู่ล่างอชูล่านะครับ แล้วก็สุดท้ายจะเป็นตัวของ เซียเต้าหลิวนะครับ มีแค่ประมาณเท่านี้นะครับ ส่วนตัวของการตั้งค่าเนี่ยก็ประมาณนี้เลยนะครับ ตัวของทีม2นะครับลองเอาไปใช้ตามมันดูได้นะครับ แล้วก็ตัวของทีม1นะครับ ทีม 1 ก็ประมาณนี้เลยนะครับเหมือนเดิมนะครับ เหมือนกับตัวของ EP แรกแหละนะครับ ลองเอาไปใช้ตามกันดูนะครับผมต่อมานะครับก็เดี๋ยวเรามาดูตัวของ buff กันบ้างนะครับ ว่า buff เนี่ยผมเลือกใช้อะไรบ้างนะครับ ก็นี่เลยนะครับจะเหมือนกับตัวของ EP 1 เลยนะครับ ก็จะมีตัวของผิดปกติขั้นสูงนะครับคีขั้นสูงนะ ATK ทั่วไปขั้นสูงนะครับแล้วก็เป็นตัวของ skill วิญญาณขั้นสูงนะครับมีแค่นี้เลยนะครับผมแล้วก็ตัวของ damage ที่ผมทำได้เนี่ยจะทำได้อยู่ประมาณ 69 ล้านนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าตัวของการเล่นนะครับเป็นยังไงนะครับซึ่งตัวของด่านแรกเนี่ยเราไม่มีปัญหาอะไรนะครับแต่ว่าตัวของด่านที่2เนี่ยนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับว่าผมทำได้สูงสุดเนี่ยคือประมาณ9 turn นะครับไม่ถึง10 turn แต่ว่าบางทีเนี่ยก็ประมาณ10นะครับผมมันแล้วแต่ดวงอะนะครับเนี่ยเห็นป่ะเนี่ย10 turn เห็นไหมนะครับแต่ว่าทีนี้เนี่ยเราก็ต้องไปวัดดวงเอานะครับว่าเราติดคีบ่อยไหมอะไรแบบนี้นะครับเพราะว่าตัวของทีม2เนี่ยมันไม่มีตัวของ buff คีไงนะครับก็ถ้าเราแบบตีติดคีได้เยอะอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งตัวของการรีด damage เนี่ยมันก็จะรีดได้เยอะนั่นเองนะครับเราก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับ skip เอานะครับเผื่อเราแบบว่าได้รอบที่มันดีขึ้นนะครับประมาณนั้นเนาะนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยมันจะไปจบที่ประมาณ9 turn ครับเดี๋ยวผมจะลอง test ดูนะครับรอบนี้เป็นยังไงนะครับโบ๊ะเห็นป่ะเนี่ย ประมาณนี้นะครับมันจะไปจบอยู่ที่ประมาณ9 turn นะครับซึ่งถ้ามันเป็น9 turn เนี่ย damage มันจะได้น้อยนะครับประมาณนั้นเนาะก็ต้องลองเล่นไปเรื่อยๆนะครับเราก็กด skip ไปเลยนะครับไม่ต้องไปซีเรียสนะครับเพราะว่าตัวของทีมแรกเนี่ยเรารอดอยู่แล้วนะครับสังเกตง่ายๆเลยนะครับก็สังเกตตัวของตรงนี้ดูนะครับนี่นะครับคือถ้าตัวของสัตว์ที่เราใส่ไปเนี่ยไม่แปลงร่างเนี่ยนะครับแสดงว่าไม่มีคนตายนะครับแต่ว่าถ้าเราใส่ตัวของสัตว์ไปเนี่ยอย่างเงี้ยมีคนตายนะครับประมาณนั้นเนาะก็ดูง่ายๆเลยนะครับคือตัวของ damage รอบนี้ก็ประมาณ67ล้านซึ่งหมายความว่ารอบเมื่อกี้นี้นะครับเราอาจจะยืนได้ครบ10 turn นะครับประมาณนั้นนะครับเนี่ยเราก็กดไปเรื่อยๆนะครับเผื่อเราได้รอบที่มันดีขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่ามันก็ยากหน่อยนะครับผม ประมาณนี้อย่างเงี้ยคือได้น้อยนะครับก็แสดงว่าอาจจะยืนได้ไม่สูงสุดประมาณ10 turn แน่นอนนะครับเนี่ยนะครับดูง่ายๆเลยนะครับผม แต่ก็ใครที่มีทีมที่แบบยืนได้ครบ10 turn เนี่ยก็ลองคอมเมนต์บอกแนะนำเพื่อนๆได้นะครับผมก็จะได้แบบลองเอามา test ดูด้วยนะครับถ้ามันทันนะครับแต่ว่าถ้าไม่ทันเนี่ยก็เดี๋ยวให้เพื่อนๆที่พึ่งตู้เข้าหรือว่ารอแบบว่าเปิดตัวของ buff ครบอะไรเงี้ยจะได้เอาไปเล่นตามกันดูนะครับ แบบเอาไปยืนให้แบบสูงสุดประมาณ10 turn อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยแบบเนี้ยนะครับ10 turn แน่นะครับแต่ว่าตัวของ การออกเนี่ยนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับว่าอาจจะออกแบบไม่ค่อยติด key อะไรแบบนี้นะครับเป็นต้นนะครับมันก็เลยแบบทำ damage ได้น้อยนะครับแล้วก็ damage หลักๆเนี่ยคือจะอยู่ที่ตัวของน้องเสี่ยวอู่เลยซึ่งเราก็อาจจะทำตัวของ damage ได้น้อยนิดนึงนะครับแต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะครับคือเราแบบเน้นยืนไงยืนให้มันนานนะครับถ้าเรายืนได้นานๆเนี่ย damage เดี๋ยวมันก็มาเองนะครับประมาณนั้นเนาะนะครับก็ลอง test ดูแล้วกันนะครับซึ่งผมก็ลองเล่นดูแบบหลายครั้งมากๆเลยนะไอตัวของบอสรอบนี้เนี่ยนะครับเพราะว่ามันยืนไม่ได้ไงนะครับผมก็เลยปรับเปลี่ยนนู่นนี่นั่นอะไรแบบนี้ดูนะครับก็ได้มาจบที่ตัวของทีมนี้นะครับยืนได้แบบค่อนข้างนานที่สุดแหละนะครับแต่ว่าถ้าใครที่อยากจะรีด damage เยอะๆเนี่ยนะครับรอบตัวของ10 turn เนี่ยเราอาจจะไม่ต้องเน้นมากนะครับเราอาจจะยืนได้ประมาณสัก8 turn 9 turn หรือว่า7 turn อะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าถ้า damage มันดีกว่าเนี่ยเราก็ใช้ตัวของทีมนั้นก็ได้นะแต่ว่าผมเนี่ยจะเน้นตัวของ10 turn ก่อนนะครับแล้วก็ค่อยไปปรับเปลี่ยนเอาทีหลังนะครับก็ค่อยๆถอดไปนะครับถ้าเรามองว่าโอเคเรายืนได้10 turn แล้วแต่ว่า damage เนี่ยมันอาจจะดูเบานะครับเราก็ต้องยอมถอดตัวของตัว heal ออกไปนะครับแล้วก็ใส่ตัวของ damage เข้าไปดูนะครับว่า damage มันจะดีขึ้นไหมนะครับถ้าดีขึ้นนะครับเราก็ใช้ตัวของเซตนั้นไปนะครับประมาณนั้นเนาะนะครับอาจจะแบบไม่ต้องไปเน้นแบบโฟกัสถึง10 turn ก็ได้นะครับประมาณนี้นะครับก็ลองเอาไปใช้ตามมาดูนะครับแต่ว่าถ้าใครนะครับที่ขี้เกียจหาตัวละครเนี่ยก็ลองใช้ตามผมแล้วกันนะครับผมก็เปิดการตั้งค่า skill ให้ดูเรียบร้อยหมดแล้วนะครับแค่นี้เลยนะครับผมโอเคครับก็สำหรับตัวของคลิปนี้นะครับก็น่าจะมีประมาณเท่านี้นะครับก็ถ้าใครที่ชื่นชอบนะครับก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยทำคลิปต่อไปด้วยนะครับก็เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ภายในคลิปหน้าคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนกันไปก่อนสวัสดีครับ